นี่ยาย ยายอีกแล้วเหรอ ไปเลยนะ คนจะทำมาหากิน
เกิดอะไรขึ้นอ่ะ
ฉันไม่เกี่ยวนะ ยายสำลักเองอะ
ยาย ยาย เป็นไรมาก ยาย
เกิดอะไรขึ้นนะคะ
ไม่รู้เหมือนกันนะคะ
ยายลุกก่อน ยาย ลุกก่อน โอ๊ยยายยายยาย อุ้ยทำไงดี
ทำไงล่ะคุณ
เรียกรถพยาบาลดีค่ะ เรียกรถพยาบาลดี ยาย
คนไข้เป็นอัลไซเมอร์นะคะ ไม่สามารถดูแลตัวเองได้ อันนี้หมอแนะนำญาติต้องดูแลใกล้ชิดนะคะ ถ้าเกิดว่าปล่อยให้ออกไปเดินข้างนอกเนี่ยมันจะเป็นอันตราย คนไข้ต้องได้รับการดูแลจากญาติอย่างดีเลยค่ะ
หนูไม่ใช่ญาติของยายเขาหรอกค่ะ พอดีว่าหนูผ่านมาเจอเหตุการณ์พอดีก็เลยพายายมาส่งโรงพยาบาลนี่แหละค่ะ
อ๋อ
ยายคะ ยายพอจะจำที่อยู่หรือว่าเบอร์โทรญาติได้ไหมคะ พอดีหนูมีธุระด่วนด้วยอะค่ะ คงอยู่กับยายไม่ได้นะคะ เอางี้แล้วกัน ยายเก็บเงินนี้ไว้นะคะ นี่เป็นเงินทั้งหมดของหนูเองอะ ยังไงก็ดูแลตัวเองดีๆนะคะ งั้นหนูขอตัวก่อนนะคะ
อย่าทิ้งยายไว้ที่นี่เลยนะ นะ
ยาย ไม่ใช่ว่าหนูไม่อยากช่วยยายนะ แต่ว่ายายดูบ้านหนูสิ ฐานะบ้านหนูไม่ดีจริงๆนะยาย
ฉันหิวข้าว หิวข้าว หิวมากเลย หิวมาก
งั้น ยายกินนี่ก่อนก็ได้ค่ะ
หืม อร่อยมากเลย อืมอืม
อร่อยใช่ไหม
อืมอร่อยจริงๆ
ค่อยๆกินยายค่อยๆกินเดี๋ยวติดคออีก ไม่มีเงินส่งไปโรงพยาบาลแล้วนะ
อืม
แล้วเดี๋ยวถ้ายายกินอิ่มแล้วอ่ะหนูพายายกลับบ้านนะ
ไม่กลับอ่ะไม่กลับไม่กลับบ้านไม่กลับบ้านนะไม่กลับไม่กลับมาไม่กลับมาไม่กลับไม่กลับ
โอเคค่ะยายโอเค ไม่กลับก็ไม่กลับอยู่นี่เนาะอยู่นี่ด้วยกันเนาะ กินเยอะๆยายกินเยอะๆ
ใส่เข้าไปได้ยังไงรูมันเลื่อนเลย เอ้ย
ยายซักเสื้อผ้าพวกนี้หรอ ยายทำอะไรอยู่เนี่ย
ก็ซ่อมเสื้อให้นะสิดูสิ ใส่เข้าไปได้ยังไง
ตอนหนูเด็กๆนะยายของหนูก็ซ่อมเสื้อผ้าแบบยายนี่แหละ ซ่อมให้หนูอะ
อ๋อ อยากจะให้ นี่
ยายไปเอาเงินพวกนี้มาจากไหนเนี่ย ยาย เอามือเข้าปากได้ไงเงินมันสกปรกนะ เดี๋ยวก็ติดโรคหรอก
ท่านประธานครับ เงินมันสกปรกนะครับ
โอ๊ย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  ปวดหัว โอ๊ย
ยาย
โอ๊ยโอ๊ยปวดหัว
ท่านประธานครับน้ำครับ
ยาย ไปโรงพยาบาลไหมยาย
เงินมันสกปรกงั้นเหรอ ฉันว่าเงินมันน่ากลัว มากกว่าสกปรก
หนูไปเรียกรถโรงพยาบาลให้นะโอ๊ยเงิน ยายโอเคปะเนี่ย ให้เรียกรถโรงพยาบาลไหม ยายโอเคเปล่า
จ้ะ ยายไม่เป็นอะไรแล้ว
ตกใจหมดเลยอะยายดูว่าจะเป็นอะไรอีกแล้วอะ ดูสิ เอาเงินตกหมดแล้ว
คุณย่า คุณย่า ย่าหายไปไหนมา เจตามหาย่าตั้งนานเนี่ย
หลานเจ ย่าสบายดีไม่ต้องห่วง
ย่าครับ กลับบ้านกันเถอะครับเจเอารถมารับย่าแล้วนะกลับบ้านกันเถอะไป
ยังย่ายังกลับตอนนี้ไม่ได้ ย่ายังมีภารกิจทดลองใจคนบางคนอยู่
หมายความว่าไงล่ะครับ ไปลองใจคนเนี่ย
เอานะ ไว้ถึงเวลาย่ากลับเองนะ เจอกันนะจ๊ะหลานรัก
อะไรของเขานะ
ยาย วันนี้หนูมีอะไรมาฝากด้วยนะ ยาย ยาย ไปไหนอะ ยาย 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 ฮะ ยาย ไปไหนเนี่ย โอ๊ยอยู่ไหนเนี่ย ยาย ยาย หาตั้งนานอ่ะยายไปไหนมาเนี่ย
ก็ไม่ได้ไปไหน แค่มาเดินเล่นเอง แล้วนี่ไปทำอะไรมา เหงื่อโชกเชียว
หายายนั่นแหละ ให้ห่วงตั้งนาน อ่ะยาย ซื้อซาลาเปาไส้หมูมาฝาก
ไม่อยากกินซาลาเปาอ่ะ อยากกินอาหารอะไรที่มันดีๆกว่านี้ได้ปะ
อ่ะแล้วก็ซื้อเสื้อมาฝากด้วยนะเดี๋ยวเอาของออก นี่ค่ะ
ดูสิ
เนี่ยวันนี้หนูก็จะไปสัมภาษณ์งานบริษัทนี้แหละ
อ่ะ นี่มันเสื้อผ้าแบรนด์ของฉันนี่
ถ้าเราได้งานนะ ยายก็จะได้กินอาหารดีๆแล้วนะ อ๋องั้นเดี๋ยวหนูไปสัมภาษณ์งานก่อนนะยาย ซักเสื้อด้วยนะ ยาย
ยายท้องปวดท้องอ่ะ
ยายเป็นไรอะปวดท้องเหรอ โอ๊ย
โอ๊ยปวดมากเลยเนี่ยโอ๊ย
โอ๊ยจะไปสัมภาษณ์ไม่ทันแล้วอ่ะ
โอ๊ยพายายไปหาหมอก่อนนะยายปวดท้องมากเลยยายทนไม่ไหวแล้วอ่ะนะ
โอ๊ยโอเคค่ะเดี๋ยวหนูโทรไปแป๊บนึง
โอ๊ยโอ๊ย
ฮัลโหลค่ะสวัสดีค่ะ วันนี้หนูไปสัมภาษณ์งานไม่ได้แล้วนะคะ ค่ะขอโทษด้วยค่ะ ค่ะ ยายหายแล้วเหรอ นี่ยายแกล้งปวดท้องเหรอเนี่ย
ยายมาอยู่ฟรีกินฟรี แถมยังทำให้หนูไปสัมภาษณ์งานไม่ทัน ตอนนี้หนูคงอยากไล่ยายไปไกลๆแล้วสิ
หนูก็ เคยไม่มีที่ไปอ่ะ เคยเล่ร่อนมาก่อนเหมือนกัน หนูรู้ว่ามันลำบากแค่ไหนนะยาย แล้ว หนูจะทำใจไล่ยายได้ไงล่ะ ทางบริษัทให้โอกาสหนูสัมภาษณ์อีกรอบจริงเหรอคะ
ใช่ครับ ครั้งนี้ท่านประธานของเราจะเป็นคนสัมภาษณ์คุณด้วยตัวท่านเองครับ เดี๋ยวเชิญคุณรอตรงนี้นะครับ
ค่ะ ยาย
เชิญนั่ง
ค่ะ อ๋อค่ะ
สวัสดี คุณอิสรี
นี่มันอะไรอะคะยาย ที่ผ่านมายายหลอกหนูตลอดเลยเหรอ
จะว่างั้นก็ได้ แต่ฉันก็มีเหตุผลของฉันที่ทำแบบนั้น
เหตุผลอะไรอะคะยาย เอ้ย ไม่ใช่ ท่านประธาน
เธอเห็นสังคมทุกวันนี้ไหม สังคมทุกวันนี้มีแต่คนเก่งทำงานเต็มบ้านเต็มเมืองไปหมด แต่สิ่งหนึ่งที่สังคมยังขาด คืออะไรรู้ไหม
คืออะไรเหรอคะ
คนแบบเธอไง สิ่งที่ฉันต้องการ ฉันไม่ได้ต้องการคนเก่ง แต่ฉันต้องการคนดีที่มีจิตใจดี เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ และช่วยเหลือผู้ที่ด้อยโอกาสกว่า
แล้วมันเกี่ยวอะไรกับงานเหรอคะ
ก็งานของฉันมันคืองานบริการ ซึ่งการบริการ มันต้องมีทัศนคติเชิงบวก ต้องมองเห็นลูกค้าเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัว และพอลูกค้ามีปัญหา เราต้องพร้อมที่จะช่วยเหลือทุกเมื่อ ไม่ใช่มัวแต่ขายของ และพอลูกค้ามีปัญหาก็ละเลยไม่สนใจ เธอเข้าใจหรือยัง
เข้าใจแล้วค่ะ
หิวแล้วล่ะสิ ไปกินข้าวกันดีกว่า วันนี้ยายเลี้ยงเต็มที่เลย
แล้วไม่สัมภาษณ์แล้วเหรอคะ
ยายหนู ทำไมเป็นคนเข้าใจอะไรยากขนาดนี้เนี่ย คุยกันมาถึงขนาดนี้ ก็รับแล้วสิจ๊ะ ไปไปไปกินข้าวอ้อ เดี๋ยวยายจะแนะนำหลานชายของยายให้รู้จักด้วยนะ ไปกินข้าวกันดีกว่า
ค่ะ